สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับพี่ตั้นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ ของคอร์สติว STATIC นะครับ กับพี่ตั้นนะ ใน อี พี ที่ สิบห้า นะครับน้องๆ พี่ได้พูดถึงการหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำตัวอย่างให้ดูไป สอง ข้อ อี พี ที่ สิบหก นี้นะครับ พี่จะมาเพิ่มตัวอย่างของเรื่องโมเมนต์ของแรงคู่ควบให้อีกนะครับ สอง ข้อนะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ สาม นะครับน้อง มาดูที่โจทย์เลย ข้อที่ สาม นะครับ เขาบอกว่าจากรูปนะครับ ถ้าผลรวมของโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ย ที่กระทำกับชิ้นส่วนเท่ากับศูนย์อ่าหมายความว่าอะไรเขาบอกว่าผลรวมของโมเมนต์ couple นะครับ ตัว C นะ มีค่าเท่ากับศูนย์จงหาขนาดของโมเมนต์คู่ควบ C นะครับ C คือตัวนี้นะครับ นี่นะ โอเค โจทย์บอกมาแล้วว่าผลรวมของโมเมนต์ของแรงคู่ควบทั้งหมดเลยเนี่ย มีค่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาหาโมเมนต์ C กัน โมเมนต์คู่ควบ C กัน น้องๆครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องเรื่องโมเมนต์ของแรงคู่ควบนิดนึง ไอ้แรงคู่ควบคืออะไรนะครับ ทบทวนหน่อย แรงคู่ควบคือ แรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงกันข้ามใช่ไหมครับ นี่นะ สี่กิโลนิวตันไปขวา เห็นเห็น สี่กิโลนิวตันตัวนี้ไหมไปซ้ายนะครับ โอเคไหมครับ แล้วตัวนี้เป็น สองกิโลนิวตันลงล่างนะครับ แล้วเห็น สองกิโลนิวตันขึ้นบนไหมอ้าว ไม่เห็นมี อ่า น้องเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็น สามกิโล ก็ชี้ลงอีกนะครับ แต่ไม่มี สามกิโลเลย มีแต่ ห้า นะครับ น้องๆครับ ไอ้ตรงที่ ห้า นะ เราสามารถเขียนอย่างนี้ก็ได้สิ ห้า เนี่ย มันก็คือ อ่ะ สมมติ ห้า นะ พี่ตัด ห้า ออกไปก่อน ห้า เนี่ย จริงๆ มันก็คือแรงที่เป็น สอง นี่แหละ สองกิโลนิวตันนะครับ แล้วก็ สามกิโลนิวตันด้วยถูกไหม มันมีทิศขึ้นไปเหมือนกันเลยทั้งสองอันเลย โอเคไหมครับ อ่า เดี๋ยวพี่ขอเขียนแบบนี้ดีกว่านะ ให้สีน้ำเงินแล้วกันนะครับ เป็น อันนี้ ห้า ขอตัดทิ้งไป อันนี้เป็น สองกิโลนิวตันนะครับ แล้วก็มีสีดำอีกตัวหนึ่งเป็น สามกิโลนิวตัน โอเคไหม ซึ่งไอ้สองแรงเนี้ยมันรวมกันได้ ห้า เท่ากับตัวเดิมเมื่อกี้แหละ น้องก็จะเห็นแล้วว่า สองกิโลนิวตันนะครับ กับ สองเนี่ยก็เป็นแรงคู่ควบเหมือนกัน สามกิโลนิวตันกับ สามกิโลนิวตันนี้ก็เป็นแรงคู่ควบเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ อืม เราก็จะเขียนสมการบอกว่านะครับ ให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกแล้วกันนะครับ ซิกมาโมเมนต์คู่ควบนะ C นี่คือ couple นะครับ ไม่ใช่จุด C นะ ของรูปนี้เป็นศูนย์นะครับ อ่ะมาดูกันเลย สมมุติพี่เอาแรงคู่ควบ สี่ ก่อนแล้วกันนะครับ สี่ กับ สี่ นี่นะ น้องจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ แรงอันนึงไปขวา แต่แรงอันนึงไปซ้าย เวลามันจะดึงให้หมุนมันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นโมเมนต์ ตามเข็ม แต่เราให้ทวนเป็นบวกถูกไหม อันนี้มันตามก็ต้องติดลบครับ ถ้าน้องจำได้ไหมครับ โมเมนต์คู่ควบเราใช้ F คูณ D F คือแรง คู่ควบ ส่วน D คือระยะตั้งฉากระหว่างแนวแรงคือตรงนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ตั้งฉากนะครับ D โอเคไหมอย่างนี้ แล้วน้องเห็นตัว D ไหมครับ แรงคู่ควบของเราเป็นแรงแนวนอนทั้งหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเขียนขีดเส้นให้ดูหน่อยนะ แนวแรงเรามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็แนวแรงเป็นแรงแนวนอน ระยะ D เราก็คือแนวตั้งตัวนี้นั่นเองครับ ระยะ D ก็คือสามนั่นเองอ่ะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น สี่กิโลนะครับ คูณกับ D F คูณ D นะ D คือสาม โอเค จบไปหนึ่งแรงคู่ควบนะครับ ได้โมเมนต์แรงคู่ควบมาหนึ่งอันละ ถัดไปครับไปตัวไหนดี ไปตัวสองแล้วกันนะ นี่นะสองแล้วกัน สองกิโลกับสองกิโลนะครับ มันเป็นอย่างนี้ สองกิโลอันหนึ่งชี้ลงอันหนึ่งชี้ขึ้น เวลามันทำให้เกิด โมเมนต์แรงคู่ควบมันก็จะหมุนแบบนี้ ตามอีก ตามเข็มอีก ถูกไหม ตามเข็มอีกก็เป็นลบอีกนะครับ ขนาดของมันคือสอง F แล้ว D แหละครับน้อง D คือระยะตั้งฉากนี่เลยนะครับนี่ ในรูปนี้ D จะเป็นห้านะครับ เห็นไหมแรงแนวตั้ง ระยะแนวนอนนะครับ D เป็นห้า โอเค จบไปสอง แรงคู่ควบนะครับ ถัดไปเอาเป็นตัวสาม กิโลนะสามกิโลตัวนี้ครับ กับสามกิโลตัวนี้ อ้าวทิศทางเหมือนกับสองกิโลเลยก็ติดลบอีกนะครับ เป็นทิศทวนนะติดลบนะก็เป็นลบ F คือสาม D คืออะไรครับน้อง ตอนนี้น่าจะหา D ได้แล้วนะครับ D คือนี่เลยนี่ D ก็คือแปดนะครับแปด โอเค แรงครบหมดแล้วอ่ามาดูโมเมนต์ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ โมเมนต์ตัวนี้ ยี่สิบกิโลนิวตันเมตรนะครับเป็นทิศอะไรเนี่ย ทิศทวน ก็เป็นบวกเลยสิถูกไหมทิศทวนเราก็ใส่ไปเลยบวก ยี่สิบนะครับเหลือตัวสุดท้ายคือตัว C ที่เรากำลังจะหาครับก็ทวนอีกก็บวก C ครับ เสร็จแล้วจับเท่ากับศูนย์โอเค แค่นี้เราก็ย้ายข้างหา C ออกมาได้แล้วนะครับอ่ะ C ก็จะต่อเป็นนะพี่กดเครื่องดีกว่านะ โอเค กดตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ลบ สี่คูณสามนี่นะ ลบ สองคูณห้านะครับ ลบ สามคูณแปด บวก ยี่สิบ บวก c แต่ว่าพี่ขอใช้เป็นอ่ะ ตัวแปร c ก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเล็กนิดนึงนะ ตัวสีม่วงๆเนี่ยนะครับ อัลฟาแล้วก็กดตัวนี้ได้ c เท่ากับศูนย์นะ กดอัลฟาแล้วกด cal c ตัวนี้ได้เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ศูนย์ แล้วกดฟังก์ชัน solve นะครับ shift ตัวนี้ มันได้ c ออกมาเป็น ยี่สิบหก นะครับ เครื่องคิดเลขนี้พี่เคยรีวิวไว้นะครับน้องๆ ถ้าน้องๆสนใจลองไปหาได้นะ อยู่ใน เอ่อ playlist การการใช้เครื่องคิดเลข Casio เอฟ เอ็กซ์ ห้าพันแปดร้อย พี นะครับ มันจะมีวิดีโอของเครื่องคิดเลขตัวนี้อยู่เป็นแอปนะ ใช้ดีมากเลยอ่ะ ได้มาครับ ยี่สิบหก นะ หน่วยมันจะเป็นกิโลนิวตันเมตรครับ ตอบแล้วนะครับข้อนี้ ไอตัวโมเมนต์คู่ควบ C ของเรานะครับ ตอบ ยี่สิบหก กิโลนิวตันเมตร ทิศทางก็คือตามรูปโจทย์เลยนะครับเนี่ย เป็นทิศทวนถูกไหมตามรูปโจทย์เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สาม ถัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สี่กันต่อเลย ข้อที่สี่นะครับ เขาบอกว่าจงหามุมเซตาที่ทำให้โมเมนต์ของแรงคู่ควบลัพธ์เป็นศูนย์อีกแล้วนะ โมเมนต์ของแรงคู่ควบลัพธ์เป็นศูนย์ ก็หมายความว่าซิกมาโมเมนต์ couple เป็นศูนย์ ให้หาเซตาคือตรงนี้นะครับนี่อ่ะ อืม น้องๆเห็นแรงคู่ควบในข้อนี้ไหมครับ ตัวไหนที่มันเป็นแรงคู่ควบกันบ้าง มาดูเลย ตัวนี้ครับสามร้อย ตัวนี้ก็สามร้อย น้องจะเห็นว่าทิศทางมันจะตรงกันข้ามนะ สามร้อยนี้เฉียงขึ้นบน สามร้อยนี้เฉียงลงล่าง อันนี้แหละแรงคู่ควบกันนะครับ แต่ถ้าน้องๆจะคิดเนี่ย ถ้าพี่ลากแนวแรงมันมาอย่างนี้นะ แนวแรงทั้งสองอัน แล้วเราก็จะหาระยะ D ใช่ไหม มันอาจจะหายากหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในข้อนี้เราจะไม่ใช้ D แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะต้องแตกแรงนิดหน่อยนะครับ อ่ะ มันเป็นแรงคู่ควบกันเนาะ เสร็จแล้ว ไอตัวสองร้อยล่ะ สองร้อยตัวนี้นะครับ กับสองร้อยตัวนี้ก็เป็นแรงคู่ควบกันอีกนะ มันจะมีทิศตรงข้ามกันเลยนะครับ ขนานกันเลย ทิศตรงข้ามนะ โอเค แล้วโจทย์บอกว่า ผลรวมนะครับ หรือโมเมนต์ลัพธ์เนี่ยมันเป็นศูนย์ใช่ไหม น้องๆจำได้ไหมครับว่าไอตัวโมเมนต์คู่ควบเนี่ยมันเป็นโมเมนต์ที่ไม่ขึ้นกับจุดใดจุดหนึ่งนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ลองย้อนกลับไปดู อี พี ที่สิบห้าก่อนได้นะครับ เป็นโมเมนต์ที่ไม่ขึ้นกับจุดใดจุดหนึ่ง หมายความว่า ถ้าเราหาโมเมนต์คู่ควบรวมเนี่ยได้มาเท่าไหร่ สมมุตินะ อันนี้กรณีนี้สมมุติยังไม่ใช่ศูนย์ก่อนนะครับ สมมุตินะ โมเมนต์คู่ควบรวม สมมุติพี่หามาได้สิบ นิวตันเมตร สมมุตินะครับ แล้วอีกคนนึงบอกว่าผมไม่ได้ใช้วิธีโมเมนต์คู่ควบครับพี่ ใช้วิธีโมเมนต์ธรรมดา หาที่จุดไหนก็ได้ในนี้ครับ สมมุติหาที่จุดนี้ จุด A โมเมนต์ที่จุด A ซึ่งในข้อนี้มันก็จะได้เท่ากันกับโมเมนต์คู่ควบนี่แหละ บางคนบอกพี่ผมหาที่จุด B ครับ ก็ไปหาโมเมนต์ที่จุด B มันก็จะได้เท่ากันนี่แหละนะครับ สิบหมดเลย ถ้าโจทย์ข้อนี้เป็นแรงคู่ควบทั้งหมดแล้วนะครับ ดังนั้นพี่กำลังจะบอกว่าในข้อนี้เราจะหาโมเมนต์โดยใช้สูตรโมเมนต์แรงคู่ควบเนี่ยก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือเราจะหาโมเมนต์ที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้เหมือนกัน มันจะได้ศูนย์เหมือนกันหมดแหละนะครับ มันจะได้ศูนย์เหมือนกันหมดนั่นเอง ดังนั้นวันเนี้ยในข้อเนี้ยพี่จะเลือกหาโมเมนต์ที่จุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งมันจะง่ายกว่า มันจะใช้การคิดที่น้อยกว่า ถ้าเราไปหาโดยใช้ตัวนี้นะครับ โมเมนต์คู่ควบแบบธรรมดาที่เราทำแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันก็จะคิดเยอะกว่าหน่อย โอเค ดังนั้นวันนี้พี่จะเลือกใช้เป็นอันนี้นะครับ แล้วพี่จะเลือกจุดไหนดีล่ะ พี่ก็จะเลือกจุดศูนย์กลางของมันเลยครับ จุดนี้นะ โอเคไหมครับ พี่จะให้จุดนี้เป็นเรียกว่าจุด O ก็แล้วกันนะครับ พี่ก็จะหาโมเมนต์ผลรวมของโมเมนต์ที่จุด O ออกมา ซึ่งมันจะได้เท่ากับศูนย์แน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆมาดูทีละอันนะ พี่ให้เหมือนเดิมครับ ทิศทวนเป็นบวกนะครับ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด O เท่ากับศูนย์ อ่า มาดูเลย ทำไมพี่ถึงต้องหาที่จุด O มาดูนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่แรง แรงไหนก่อนดี แรงสองร้อยก่อนแล้วกันนะครับ สองร้อยตัวนี้ สองร้อยตัวนี้ครับ น้องๆครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นระยะรัศมีใช่ไหม ที่พี่กำลังขีดอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย รัศมี ถ้าพี่แตกแรงสองร้อยนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ สีแดงอันนี้นะครับ ซึ่งมันจะตั้งฉากกับรัศมีนะ สีแดงเนี้ย แล้วก็สีแดงอีกอันหนึ่งนี่ครับ อย่างนี้ น้องๆว่าไอ้สีแดงอันบนเนี่ยมันจะแตกได้เป็นอะไรครับ ถ้าแตกแรงนะ โอเค น้องเห็นมุมตรงนี้สามสิบไหม ตรงนี้สามสิบ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นสามสิบด้วยเช่นกันครับ นี่นะ ทันไหม สามสิบนี่กับสามสิบนี่อันเดียวกัน ถ้าพี่เอาสองร้อยแตกแรงไปเนี้ยมันจะได้เป็นสองร้อยคอสสี่สิบห้านะครับ ส่วนสีแดงข้างล่างนี้จะเป็นสองร้อย ไซน์สี่สิบห้าครับ โอเคไหม และไอ้สองร้อย cos เนี่ยมันเป็นแนวแรงมันจะพุ่งผ่านจุด O ของเราเลย ซึ่งมันจะไม่เกิดโมเมนต์นะครับในที่นี้ ดังนั้นตัวที่เกิดโมเมนต์ก็คือสองร้อย ไซน์สี่สิบห้าเลยนะครับ โอเค มาดูเลยไอ้สองร้อยไซน์สี่สิบห้าเนี่ยมันเกิดโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ตามรอบจุด O ครับ เวลามันหมุนหมุนลงอย่างนี้นะ ใช่ไหมหมุนลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นโมเมนต์ทวน ถูกไหมทวนก็เป็นบวก F คูณ D ธรรมดานะครับ เป็นสองร้อยไซน์สี่สิบห้า แล้ว D คืออะไรครับ D D คือระยะจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง ซึ่งมันคือรัศมีเลยนะครับ ตัวนี้คือสามร้อยมิลนี่เลยนะครับ เนี่ยตามเมาส์พี่เลยนะ สามร้อยมิลก็คือ ศูนย์จุดสาม เลย โอเค ดังนั้นแรงตรงนี้จบเลยนะครับ สองร้อยชิ้นเนี้ยแตกไป แล้วก็แตกมานี้ ใช้แต่แรงล่างอันนี้อันเดียวนะครับ ไอตัวบนมันผ่านแนวจุดหมุนเนาะ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกันไหม น้องๆดูนะครับ อ่า ขอลบหน่อยนะ นี่นะครับ ขอลบไปก่อน ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ดูถ้าสมมติพี่แตกแรงนะเป็นอย่างนี้ อันหนึ่งนะครับ แล้วนี้อันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวต้องมาหามุมกันก่อนนะครับ น้องๆ อ่ะ สมมุติว่ามุมตรงนี้มันสามสิบใช่ไหม แสดงว่าเราก็ลองดูมุมตรงนี้สามสิบใช่ไหมครับเนี่ย ถูกไหมสามสิบ และที่เหลือตรงนี้มุมเท่าไหร่ครับนี่ หกสิบ โอเคไหมครับ ตรงนี้สามสิบ ตรงนี้หกสิบ อ่ะ พี่ลบสามสิบนี้ออกไปก่อน จะได้ไม่งงนะครับ สามสิบนี้ โอเค เสร็จแล้วไอ้สองร้อยเนี่ย ก็แตกแรงมาครับ แตกแรงมาเป็นแนว นี้จะได้เป็นสองร้อยคอสเท่าไหร่ครับ คอสเจ็ดสิบห้า เพราะต้องบวกสิบห้าด้วยนะ ตรงนี้หกสิบกับสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้า ส่วนสีแดงตรงนี้นะครับ จะได้เป็นสองร้อยไซน์เจ็ดสิบห้าครับ โอเคไหม และเหมือนเดิมครับ สองร้อยคอสตัวนี้แนวแรงพุ่งผ่านจุดหมุนเลยนี่ ตามนิ้วเลย พุ่งผ่านจุดหมุน ไม่เกิดโมเมนต์ครับ จะเกิดแค่สองร้อยไซน์เจ็ดสิบห้า สองร้อยไซน์เจ็ดสิบห้านะครับ แล้วเวลามันดึงโมเมนต์เนี่ย มันดึงไปอย่างนี้ ทิศทวนเป็นบวกอีกนะครับ F คูณ D D ของมันก็คือรัศมีอีกเหมือนเดิม ตรงนี้ตั้งฉากเหมือนเดิมครับ รัศมีคือ D ตรงนี้เลย ศูนย์จุดสาม ครับ โอเค จบไปสองแรงแล้วนะ อันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็แรงตรงนี้ไปแล้ว ตามทันไหมครับ ลองดูช้าๆนะ ถ้าไม่ทันกด stop ไว้ก่อนนะ อันนี้ F คูณ D นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอลบนะครับ ถัดไปนะครับ ไปดูแรงอันนี้ไปแล้วนะ ไปดูแรงอันนี้กันนะ สามร้อยนะครับ สามร้อยอ่ะ มาดูเลย มาดูตรงนี้นะครับ รัศมีมันอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือจุด O ของเรานะครับ เราก็แตกแรงมาแนวนอนเนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะได้เป็น สามร้อย cos เซตา ส่วนตรงนี้ก็ได้เป็น สามร้อย ไซน์เซตา ถูกไหม แต่ สามร้อย ไซน์เซตา มันเป็นแนวแรงพุ่งผ่านจุดหมุนไม่เกิดโมเมนต์ เหลือ สามร้อย cos นะครับ แต่มันจะทำให้เกิดโมเมนต์ทวนหรือตามดึงลงนี้ ตามเข็มเป็นลบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สามร้อย cos เซตา แล้ว d ก็คือระยะรัศมีอีก ศูนย์จุดสาม ครับ โอเค จบเลย แรงนี้นะครับ จบเลย ถัดไปครับ สามร้อย ตัวล่างอีกตัวเดียว ตัวนี้ก็จะแตกแรงได้เป็น สามร้อย cos เซตาเหมือนกัน แล้วตัวนี้ก็เป็น สามร้อย ไซน์ ซึ่ง สามร้อย ไซน์เหมือนเดิมไม่เกิดโมเมนต์เพราะแนวแรงพุ่งผ่านจุดหมุนนะครับ เหลือ สามร้อย cos ทิศตามเข็มนะครับ ขอบวกต่อนี่เลยนะ สามร้อย cos เซตาคูณ ศูนย์จุดสาม นะครับ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะครับ จับเท่ากับ ศูนย์ เพราะว่ายังไงโมเมนต์มันก็ต้องเท่ากับศูนย์นะครับ รอบจุดใดๆก็แล้วแต่เท่ากับศูนย์แน่นอน โอเค น้องๆครับ ตรงนี้นะมันเป็นเครื่องหมายลบนี่นานะครับ พี่เขียนผิดนะ ตรงนี้ขอแก้ก่อนนะครับ เป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปกดเครื่องคิดเลขกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะกดเครื่องคิดเลขตามสมการนี้เลยนะครับ สองร้อย ไซน์สี่สิบห้า คูณจุดสาม นี่นะครับ สองร้อย ไซน์สี่สิบห้า คูณจุดสาม บวก สองร้อย ไซน์เจ็ดสิบห้า คูณจุดสาม ลบ สามร้อย cos ตรงนี้เป็นเซตาใช่ไหม พี่ก็ใส่เป็นตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับ ให้เป็น A แล้วกันนะ อัลฟา A คูณจุดสาม นะครับ แล้วก็ลบ สามร้อย อีกทีหนึ่ง cos อัลฟา A คูณจุดสาม นะครับ shift อ่า อัลฟาก่อนนะ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ อ่ะ แล้วก็กด shift solve นะครับ โอเค ได้ A ออกมาแล้วครับ นี่ แก้ออกมาแล้วได้มุม ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ก็คือเป็นมุมคำตอบเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นนะครับ เซตา ห้าสิบหกจุดหนึ่ง องศานั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ข้อนี้ อืม โอเคครับน้องๆ ก็วันนี้พี่มาเพิ่มตัวอย่างของโมเมนต์แรงคู่ควบให้นะครับ สองข้อนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ถ้าชอบก็ฝากถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะใน อี พี ถัดไปครับ สำหรับวันนี้พี่ตั้นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ